Topic ในวันนี้นะฮะก็
สามสิบยังเสียว
เรากำลังจะเข้าสู่วัยกลางคนในช่วงปีแรก
เราเจออะไรกันมาบ้างก่อนเข้าวัยสามสิบ
ไอ้เหี้ย กูเคยแต่ล้อคนอื่นอะ
ปวดหลัง
ผมเป็นหลังล่างด้วย low back pain ใช่
ไอ้นั่นเลยน่าเป็นสุด มันทำงานหน้าคอมตลอด
ใช่ ผมก็เลยเปลี่ยนแล้วไปนั่งที่อื่น
มันถึงได้เข้าโรงพยาบาลทุกเดือนไงร่างกาย
ปวดหลัง
recovery ช้า
เป็นหวัดเป็นนานอะหายช้าอะข้อเท้าพลิกอะสองเดือนอะจากตอนสิบเจ็ดสิบแปดอะแค่สองวันอะตื่นมายิงคำหนึ่งเว้ย
กรอบ เดี๋ยวปีหน้าจะเป็นกรอบแล้ว
พกยาดมอ่ะตอนเด็กไม่เข้าใจทำไมพ่อแม่พกยาดมอ๋อเฮียโตมา
ครับ
get แล้วแต่ว่าทำไมพกแม่งโคตรฮิวใจเลยเฮียยาดมอะ
กินหวานไม่ได้ กินหวานไม่อร่อย
ตอนยี่สิบสองยี่สิบสามผมกินได้ทุกวันเลยนะ
ชาไทยอะผมดูดแบบ
งัดเข้าจมูก
จับเขานี่ไหลเขานี่
รู้จักแพ้และรับมือกับความผิดหวัง โอ้โห กูทำ The อยู่วะเนี่ย The Standing ยืนเลย
ยินดียินร้ายกับอะไรน้อยลง อะไรที่เราเคยสนุกหรือหัวเราะกับมันอะแม่งขำยากมากนะเว้ยที่เราจะได้ขำ
ไม่นะเมื่อกี้ไอ้จิยุกลุกขึ้นหัวกระแทก <laughs> มึงยังขำอยู่เลย
ผมแม่งต้องไปงานศพพอๆกับงานแต่งอะโอเคงานแต่งยังดีกว่า ถึงกูจะไม่อยากใส่ซองเหอะ
แบงค์
ดีนะซองแม่งไม่เขียนชื่อเฮีย
อายุพ่อแม่และการเผื่อใจ ทุกวันที่เราโตขึ้นจะเป็นทุกวันที่พ่อแม่แก่ลง โอ้โห โคตรเครียดอะครับ
กินข้าวด้วยกันอะสัปดาห์ละครั้งอะถึงมันจะน้อยอะถ้าคุณใส่ใจณเวลาตรงนั้นอะสิบห้านาทีตรงนั้นอะมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเวลาคุณภาพเขาให้คำแนะนำรับฟัง
พ่อแอบแม่ซื้อเครื่องเกมเข้าบ้าน อ่ะ
ตอนยื่นภาษีครั้งแรกอย่างโง่ไอ้เหี้ย
เชี่ยมันไปเลยวะพี่มาทำงานอะพี่ด้วย
เงินไม่ใช่ทุกสิ่งไอ้เหี้ยแต่ต้องมี